สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกุลณัฐจงดานะคะ ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านโนนม่วงค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ สื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ค่ะสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดิฉันได้รับมอบหมายให้สอนวิชาภาษาไทยในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ได้พบว่านะคะปัญหาเด็กนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะ ยังอ่านสะกดคำไม่ถูกต้อง ค่ะ จากปัญหาข้างต้นนะคะทำให้ดิฉันนะคะ ได้คิดค้นนวัตกรรมขึ้นมานะคะ เพื่อพัฒนาการอ่านสะกดคำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งของโรงเรียนบ้านโนนม่วงค่ะ โดยดิฉันนะคะได้นำ เอ่อวิธีการสอนสะกดคำต่างๆนะคะ มารวบรวมเป็นขั้นการสอนชื่อขั้นว่า ห้า ขั้นมหัศจรรย์สู่การอ่านสะกดคำภาษาไทยนะคะ
ห้า ขั้นมหัศจรรย์สู่การอ่านสะกดคำภาษาไทยนะคะ ขั้นที่หนึ่งประกอบไปด้วยจะต้องรู้พยัญชนะค่ะ ขั้นที่สอง สระต้องจำได้ ขั้นที่สาม วรรณยุกต์ท่องขึ้นใจ ขั้นที่สี่นำไปแจกลูกสะกดคำและขั้นสุดท้ายค่ะ ขั้นที่ห้าฝึกย้ำสะกดคำให้เข้าใจนั่นเองค่ะ ความสำคัญของนวัตกรรมนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ เป็นวิชาที่จะต้องฝึกฝนจนเกิดความชำนาญนะคะ โดยเฉพาะทักษะการอ่านนะคะ โดยเฉพาะทักษะการอ่านสะกดคำในชั้นประถมศึกษานะคะ เป็นพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ที่จะทำให้นักเรียนนะคะ สามารถ สื่อสารและก็เรียนรู้ในระดับ ประถมศึกษานะคะ ที่สูงยิ่งขึ้นไปนะคะ ดังนั้นนะคะ การอ่านสะกดคำจึงทำให้นักเรียนนะคะ เอ่อเชื่อมั่นว่าจะอ่านได้อย่างแม่นยำนะคะ และเขียนได้อย่างถูกต้องนะคะ ดังที่คุณวารีธีรจิตได้กล่าวไว้นะคะ อีกทั้งสภาพปัจจุบันการเรียนการสอนในสาระภาษาไทยนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ยังพบว่านักเรียนมีความบกพร่องทางด้านการอ่านสะกดคำ อ่านพยัญชนะไม่ได้ อ่านสระไม่ได้ จำพยัญชนะ จำสระวรรณยุกต์ไม่ได้ ประสมคำไม่เป็น จึงทำให้อ่านสะกดคำไม่ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันจึงเห็นความสำคัญของการอ่านสะกดคำนะคะ และพยายามหาแนวทางที่จะช่วยให้นักเรียนมีทักษะการอ่านสะกดคำนะคะ ให้บรรลุตามที่กำหนดไว้จึงได้สร้างนวัตกรรมขึ้นมาค่ะ โดยนวัตกรรมก็ที่ดิฉันได้กล่าวไปข้างต้น ชื่อว่า ห้า ขั้นมหัศจรรย์สู่การอ่านสะกดคำภาษาไทยขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงานนะคะ เพราะนักเรียนมีความบกพร่องทางด้านอ่านสะกดคำจึงทำให้ทักษะการอ่านการเขียนรวมไปถึงผลการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในด้านการอ่าน Reading Test หรือ อาร์ ที ของโรงเรียนบ้านโนนม่วงนะคะ ในด้านการอ่านออกเสียงมีคะแนนอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเขตพื้นที่ ต่ำกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศค่ะ ดังนั้นเป้าหมายนอกจากจะพัฒนาการอ่านสะกดคำให้เด็กๆนะคะ ยังมีเป้าหมายว่า จะสามารถเพิ่มผลการทดสอบ อาร์ ที นะคะสำหรับเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านโนนม่วงให้สูงยิ่งขึ้นด้วยค่ะ โดยขั้นที่หนึ่งชื่อขั้นว่าต้องรู้จักพยัญชนะนะคะ โดยเราจะเริ่มจากให้รู้จักชื่อพยัญชนะเบื้องต้นก่อนนะคะ สอนให้นักเรียนรู้จักชื่อพยัญชนะ ทั้งหมดโดยวิธีการท่อง อาที่เราเคยท่องกันในแต่ละชื่อค่ะ ที่ว่ากอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้า ที่เป็นการ เป็นการสอน รูปและเสียงทีละตัวนะคะ เพื่อนำไปสู่การสะกดคำในการต่อไป หลังจากที่รู้จักรูปแล้วนะคะ ต่อไปจะสอนให้รู้จักเสียงค่ะ บัตรพยัญชนะกอไก่ออกเสียงว่ากอ ไม่ใช่ออกเสียงว่ากอไก่นะคะ ขั้นนี้เด็กๆจะต้องรู้ว่ากออ่านออกเสียงว่ากอไปขั้นที่สอง สระต้องจำได้ โดยขั้นแรกนะคะ เราจะต้องสอนให้เห็นหรือรู้จักรูปสระ สระนั้นๆมีลักษณะอย่างไร เช่นสระเอ นักเรียนได้ยินคำว่าอะไรบ้างจากเพลง หรือสระเอออกเสียงว่าอะไร รูปร่างสระเอเป็นแบบไหน สระเอมีเสียงสั้นหรือเสียงยาว หลังจากที่เรารู้จักเสียงแล้วนะคะ คุณครูจะต้องอ่านออกเสียงสระ ให้นักเรียนฟังอย่างชัดเจน เช่นเห็นบัตรคำที่เป็นรูปสระอะ คุณครูก็ต้องออกเสียงอะให้ชัดเจน ขั้นที่สามวรรณยุกต์ท่องขึ้นใจ ขั้นนี้นะคะ นักเรียนจะต้องจดจำรูปและเสียงของวรรณยุกต์ให้ได้นะคะ เด็กๆจะต้องจดจำว่าวรรณยุกต์ไทยนะคะ จะมีทั้งหมดสี่รูปห้าเสียงนะคะ ขั้นที่สี่ นำไปแจกลูกสะกดคำ ขั้นนี้เมื่อนักเรียนรู้พยัญชนะสระวรรณยุกต์แล้ว นักเรียนจะต้องรู้จักการสะกดคำว่าการสะกดคำเป็นการแยกแยะส่วนประกอบของคำ ออกมาว่าคำนั้นๆประกอบไปด้วยพยัญชนะสระวรรณยุกต์อะไรบ้าง หลังจากนั้นเด็กๆจะต้องนำ ความรู้เรื่องการสะกดคำนะคะ ไปสู่การแจกลูก การแจกลูกถ้าต้องการฝึกคำที่ผสมด้วยสระอือ กออือกือ จออือจือ ดออือดือ ขั้นที่ห้า ฝึกย้ำสะกดคำให้เข้าใจ สะกดคำบ่อยๆนะคะ อาจจะให้ฝึกสะกดคำทั้งชั้นก่อน จากนั้นสะกดคำเป็นกลุ่ม หรือมาฝึกเป็นรายบุคคลนะคะ การฝึกย้ำนะคะ นอกจากจะฝึกสะกดคำด้วยการอ่านสะกดคำแล้วนะคะ ยังจะมีการใช้ใบงานมาฝึกการอ่านการเขียนสะกดคำเพิ่มแนวทางในการนำนวัตกรรมนี้ไปใช้นะคะ ก็คือครูผู้สอนวิชาภาษาไทยนะคะ สามารถนำห้าขั้นมหัศจรรย์สู่การอ่านสะกดคำภาษาไทยนะคะ ไปใช้กับนักเรียนในชั้นของ ครูท่านที่สนใจได้นะคะ ผลสำเร็จของการสร้างและการพัฒนานวัตกรรมนะคะ ก็มีความสอดคล้องตามวัตถุประสงค์และก็เป้าหมายที่ระบุไว้ครบถ้วนนะคะ ก็คือ เอ่อสามารถนำไปพัฒนาการอ่านสะกดคำภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านโนนม่วงได้นะคะ
ชอช้างค่ะ
นอกจากนั้นผู้สอนยังสามารถ
เอาใหม่เอาใหม่ชอชอ
นำกิจกรรมการเรียนการสอนนี้นะคะมาพัฒนาการอ่าน
ชอช้างชอ
ภาษาไทยได้ดียิ่งขึ้น
อา
และก็ยังช่วยให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งนักเรียนมีความ
หออะไรคะ
พึงพอใจในการเรียนค่ะ
หอ